สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นั้น ผมจะมาอะไรแน่นอนครับ ผมก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกเช่นเดิมและเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะครับในคลิปนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญนะครับที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ จึงจะหามาขายได้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้บนหน้าจอก่อนนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อช่องของเรานะครับ เป็น ID Line และก็ QR Code Line นะครับ ก็มาเข้าเรื่องนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเผื่อเพื่อนๆบางท่านอาจจะใจร้อนนะครับ เหรียญภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอ ก็คือทางด้านหลังของเหรียญที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญ2บาทนะครับ เป็นทางด้านหลังของเหรียญวาระนะครับ ก็ให้เพื่อนๆชมตามภาพเลยนะครับ ผมจะไม่สาธยายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นต้องเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนทางด้านหลังของเหรียญนั้นเป็นแบบนี้ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นต้องเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะได้ขึ้นภาพให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ จะได้รู้ว่าผมต้องการแบบไหนที่แท้จริงนะครับ เห็นไหมครับ ให้ชมตามภาพเป็นหลักเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่ผลิตผิดบล็อกนะครับ ทางด้านหน้าเป็นอีกบล็อกหนึ่ง แล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ซึ่งตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมามีจริงนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้น เป็นบล็อกเหรียญ2บาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ แต่ว่าทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็เป็นเหรียญวาระรุ่นนี้นะครับ ก็อ่านเลยนะครับว่าเป็นเหรียญวาระรุ่นไหนนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ หากใครมีตามนี้นะครับถ้าสภาพสวยๆงดงามใหม่วิ้งนะครับ ผมให้เหรียญละ 5,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นสภาพหย่อนสวยลงมาอีกนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับย้ำนะครับเหรียญที่ผมจะมาประกาศรับซื้อในคลิปนี้ต้องเป็นแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอเท่านั้นนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับหากใครมีก็สามารถถ่ายรูปแบบชัดๆแล้วก็ส่งภาพให้ผมทางแชทไลน์นะครับ หากว่าตรงกับที่ผมประกาศอยู่ณตอนนี้ ผมจะเสนอราคาให้ตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆส่งรูปภาพเหรียญมานอกจากเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับ ถ้าอยากจะส่งมาให้ผมดูก็พอส่งภาพมาแล้วก็กรุณาพิมพ์บอกผมด้วยนะครับ ว่าเหรียญที่ท่านส่งมานั้นเป็นเหรียญอะไรแบบไหนมีจุดเด่นอย่างไรนะครับ ผมจะได้ดูให้นะครับว่าเป็นเหรียญที่น่าจะซื้อไหมหรือเป็นเหรียญแบบธรรมดาปกติหาง่ายนะครับ หากใครมีตามนี้นะครับ คลิปนี้ก็ส่งรูปให้ผมดูได้นะครับ